รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงชุติมนต์สิริพัฒน์สอน จักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลยันฮีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องต้อเนื้อกันนะคะ ต้อเนื้อคือภาวะที่มีการเสื่อมของเยื่อบุตานะคะทำให้เกิดเนื้อเยื่อสีครีมรูปสามเหลี่ยม ลามจากตาขาวเข้าสู่กลางตาดำค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดต้อเนื้อนะคะ ก็มีตั้งแต่พันธุกรรมภายในของผู้ป่วย ปัจจัยสิ่งแวดล้อมภายนอก เช่น รังสี UV ลม ฝุ่น ควันนะคะ ที่ระคายเคืองตา หรือภาวะโรคทางผิวตาที่มีอยู่ก่อนค่ะ อาการของต้อเนื้อนะคะ ก็มีได้ตั้งแต่มีเยื่อนูนๆแดงๆอยู่บนตาขาว และเมื่อลุกลามมากขึ้นก็จะกลายเป็นเนื้อเยื่อรูปสามเหลี่ยมรุกเข้าสู่ตาดำ ก็จะเห็นว่าตาดำไม่กลมนะคะ มีรอยแหว่งเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ โรคต้อเนื้อเนี่ยจะพบได้ทางหัวตามากกว่าทางหางตานะคะ ประเทศเราเนี่ยแดดแรงนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากป้องกันไม่ให้เกิดต้อเนื้อ ก็ทำได้ตั้งแต่หลบเลี่ยงรังสี UV นะคะ ถ้าหากจะต้องออกแดดแรงเนี่ยอาจจะมีหมวกที่มีปีก หรือว่ามีแว่นกันแดดที่กรองรังสี UV ได้นะคะ อย่าปล่อยให้ตาแห้ง หยอดน้ำตาเทียมเป็นประจำ หรือถ้าหากว่ามีอาการเคืองระคายที่บนตาขาว ก็ให้รีบหายามาหยอด มาพบจักษุแพทย์ได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราส่องกระจกแล้วเราพบว่าตาขาวนูนๆแดงๆ หรือตาดำของเราเนี่ยมีรอยแหว่งไม่กลมนะคะ สามารถมาตรวจกับจักษุแพทย์ได้ค่ะสำหรับการวินิจฉัยต้อเนื้อก็จะตรวจด้วยกล้องของจักษุแพทย์นะคะ ก็จะตรวจได้ว่ามีต้อเนื้อหรือเป็นแค่ต้อลม แล้วก็ต้อเนื้อเนี่ยมีระยะมากขนาดไหนค่ะหากว่าผู้ป่วยพบว่าเป็นต้อเนื้อแล้วเนี่ยการรักษาในปัจจุบันเนี่ยอันดับแรกเลยก็จะต้องปกป้องผิวตาให้ดีนะคะ ปกป้องอาจจะเป็นแว่นกันแดดกันลมนะคะ มีน้ำตาเทียมหยอด ถ้าหากว่าต้อเนื้อมีการอักเสบหรือว่าเป็นมากขึ้นอาจจะต้องใช้ยา ซึ่งจักษุแพทย์ก็จะดูแลให้เหมาะสมแต่ละกรณีไปนะคะ และถ้าหากว่าต้อเนื้อลุกลามเยอะหรือว่ามีผลกระทบ เช่นดึงรั้งทำให้ตาดำเบี้ยวก็อาจจะมองไม่ชัด หรือว่านูนแดงเคืองมากก็สามารถรักษาด้วยการผ่าตัดได้ค่ะ ซึ่งการผ่าตัดก็มีเทคนิคพิเศษหลายอย่างนะคะ เทคโนโลยีในสมัยใหม่เนี้ยเครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัย แล้วก็เมื่อเราตัดต้อเนื้อออกแล้วเนี่ยเราจะเอาเยื่อบุตามาปลูกถ่าย ซึ่งวิธีการปลูกถ่ายเนี่ยสามารถใช้ไฟบินกลูติดเนื้อเยื่อได้เลย ทำให้ไม่ต้องเย็บด้วยไหม ลดการระคายเคืองและฟื้นตัวเร็ว รวมทั้งวิธีการผ่าตัดแบบนี้เนี่ยก็จะย่นระยะเวลาในการผ่าตัดทำให้เสร็จเร็วขึ้นค่ะ ใช้เวลาไม่เกินประมาณครึ่งชั่วโมงบวกลบนะคะ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮี โรงพยาบาลเพื่อสุขภาพและความงามอย่างครบวงจร โทร 1723